BM
โอ้โห สวยโคตร เปิดอยู่มานะ6-7 แสน HRV
หน้าร้านอยู่6เปิดจริงๆอยู่ประมาณ700,000
เปิดราคา 254 หน้าร้านต้องมี 400,000 เกรด A ป้ายแดงเกือบ 4 ล้าน กูไม่ขาย กูเปิดราคา
1.5 ล้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ผมเอ็มและต้นขอลาไปแล้วที่นี้ขอบคุณมากครับ
ยังครับพี่ยังไม่พาลูกค้าดูรถ
อ๋ อยังครับยังครับ
BM
โอ้โห สวยโคตร เดี๋ยวจะหามีแต่รถเน่าๆ
คันนี้สีแดงมีคนหานะ 320D
ปี
ปี 2013 ครับ
ป้ายแดงประมาณ2 ล้านต้นๆ เปิดอยู่มานะ6-7 แสน หน้าร้านขายอยู่ประมาณ8-9 แสน
เครื่องดีเซล
ก็แปลว่าถ้ารถเป็นรถยุโรปนะครับ จะบวกกำไรประมาณคันละ2-3 แสน ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็บวกประมาณ3-4 หมื่น นี่ครับลูกค้ารถครอบครัว
MU-X ครับ
MU-X
ปี 16 ถ้าผมเปิดเลยคันนี้อยู่
16
750,000 ครับอันนี้ตัวท็อปนะหน้าร้านมี8กว่าครับ
ฉะนั้นตัวนี้ต้องกำไรต้องมีเกือบแสน แท็กซี่ต้นราคา
2015 ตัว G
ตัว G ป้ายแดง8 แสนกว่า
ครับ
ถ้าเป็นรถธรรมดานะ พอเป็นแท็กซี่ปุ๊บ 2015 รถใช้ 6 ปีเหลือ
400,000 ครับ
4 แสน
ครับตัวนี้เหลือวิ่งอยู่ประมาณสักเกิน7ปีครับ
4 แสนเหรอแพงไหมวะ
ใช่ เพราะตัวนี้มันต่อได้ต่ออายุได้
แพงเปล่า
ไม่แพงฮะ400,000 ไม่แพงเพราะเราเคยประมูลอะถ้าอยู่ในช่วงไม่ใช่โควิดนะตัวนี้จบอยู่ประมาณ500,000ไม่ใช่แท็กซี่อยู่ประมาณสัก3ปลาย
ไม่แพงเหรอ อ้าวแปลว่าแท็กซี่แพงกว่าเหรอ
แพงกว่าครับ
อัลติสถ้าเป็นแท็กซี่แพงกว่าเพราะยังวิ่งได้ แต่ถ้าเป็นแท็กซี่ที่วิ่งไม่ได้ก็จะถูกกว่านี้
ครับ
พูดง่ายๆคันนี้ถ้าประมูลไปก็ประมาณ 500,000 แต่ถ้าเกิดไม่ใช่แท็กซี่ก็เป็น
ครับ
400,000
ใช่มันทำมูลค่าได้
อ๋อ
ไปวิ่งไปปล่อยเช่ามีลูกค้าเราเป็นอู่แท็กซี่มีรถอยู่40กว่าคัน
สบายใจ
ขายทิ้งหมดละ
ชิบหาย HRV
HRV HRV ท็อป
HRV
ที่400,000เองอะ
ป้ายแดงเท่าไหร่เกือบล้านเหรอ
เป็นล้านอะเป็นล้าน
HRV
หน้าร้านอยู่600,000กว่า 650,000
6 กว่าอยู่แล้วรถเนี่ยปีอะไรต้นขอปีหน่อย
ผมว่า16ขึ้นอะ16นี้
ล้านต้นๆ
ครับ
เหลือ 400,000 กว่าบาทลูกค้า
ครับ
Fortuner มีหลายคันต้น Fortuner รถสวย
ครับปี 18 4 wheel 2.4 เกรด A
ปี 18 โอ้โห 2.4 รถแม่งเดิมๆ เกรด A นี่แม่งสวยล้างตั้งขายเลย
ครับ
รู้ไหมหน้าร้านขายเท่าไหร่
ถ้า4 wheel ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ9กว่า
4 wheel เหรอ
เป็นล้าน
4 wheel
ใช่ครับ
ป้ายแดงเท่าไหร่วะ
1.4 ล้านกับ1.5 ล้านเปิดจริงๆอยู่ประมาณ700,000แต่ถ้าจบก็อยู่ประมาณสักต้องมีเลข8
คันนี้เปิด 254 ปี 10 รถ 11 ปีลูกค้าป้ายแดงร้านต้นๆ
ครับ ครับ
กูไม่ขาย
ครับ
กูเปิดราคา 254 หน้าร้านต้องมี 400,000 ป้ายฟ้าราคานี้ได้นะ
ขายจบแน่ดีเซลครับเครื่องดีเซล
โอเค ไปแล้วเดินกลับไป
ครับดีเซล
ดีเซล
ดีเซลสงสัยอันนู้นติดหลอก
ไม่เป็นไรครับ
เครื่องดีเซล
รถตัวนี้ 100,000 บาทครับลูกค้ากระบะหัวเดียวมิตซู
มิซูไททันครับ
ปีอะไรครับต้น
ปี 12 ครับ
100,000 บาทลูกค้าตัวนี้จบเท่าไหร่
ปี 12 ก็แสนต้นๆเนี่ยแหละครับ
แสนต้นๆหน้าร้านขายเกือบ
ครับ
200,000
ก็แสนปลายๆแจ๊สครับแจ๊ส
แจ๊ส iVTEC Cool 150,000 ลูกค้า
โคตรถูกเลยปี 10
แจ๊ส 150,000 วัยรุ่นท่านใดนะครับนักศึกษาท่านใดนะครับอยากได้รถแจ๊สนะครับบอกป๋าให้มาซื้อที่สยามอินเตอร์
ครับ
นะครับวิธีการทำนี้ครับแจ๊สนะครับหน้าร้านขาย 250,000 ก็มาซื้อก่อนแล้วบอกป๋าว่าซื้อ 250,000 ลูกค้าได้ส่วนต่าง100,000โอ้โหเอาเงิน100,000ไปช้อปปิ้งครับลูกค้า
สวิฟ
สวิตครับ
ปี 15 ครับ
ปี รถ 5-6 ปีลูกค้าป้ายแดง 500,000 กว่าไปซื้อ
ครับ GLX
500,000 กว่าเหลือ 200,000
หน้าร้านอยู่3กว่าคันนี้
หน้าร้าน3กว่าหลังร้าน
ไม่ถึง25
โอเคซื้อเข้าประมาณไม่เกิน 25หน้าร้านขายอยู่
ครับ
350,000กำไรแสนหนึ่ง
ครับ เราเปิด2รวมแวตจริงๆเบ็ดเสร็จก็ไม่เกิน25 โอ้
เป็นไงแคมรี่
คันนี้นะผมว่า
ป้ายแดงเท่าไหร่
ถ้า X Demo ตัวนี้ผมว่าน่าจะต้องมีประมาณล้าน3ล้าน4
ปี10รถ 10 ปีลูกค้ารถ10
ครับ
ปีป้ายแดง1.3 ล้านตัวนี้ผมบอกให้เลยเปิดแม่งไม่เกิน 350,000กูเดาเอา
ใกล้เหมือนกัน22ใกล้เหมือนกัน
เปิดแม่งไม่เกิน 350,000
22
เปิด 220,000
202
กูพูด 350,000กี่ไม่ได้บอก 250,000นะ
แล้วฮะอ๋องั้นก็ห่างกันนะ
ห่าง
ครับ
รถเกรดอะไร
เกรด C ครับ
เกรด C A B C สวยซื้อเลย
ครับ หน้าร้านตัวนี้ต้องมีประมาณ35เรามี2คันนะตัวนี้มี2คัน
รุ่นแรงโลเวอร์ครับลูกค้าเกรด A ป้ายแดงเกือบ4 ล้านกูไม่ขายกูเปิดราคา
ล้านห้า
ปี
16.17
16.17รถ 4 ปีเท่านั้น
ครับ ครับ
จากราคา4 ล้านเหลือ 1.5 ล้าน
ครับ
แม่งเจ้าของร้องไห้อะ เงินแม่งหายไป 2 ล้าน 5
เอาเงี้ยคันนี้ล้างน้ำไปใช้ได้เลยไม่ต้องซ่อม
ราคาเท่าไหร่จบ
ประมาณนี้เนี่ยราคาเปิด
ราคาเปิดจบราคาเปิด
เผลอวิ่งด้วยนะเพราะว่าอันนี้นานๆจะมาที
กูทำมา16 ปีกูเพิ่งเห็นคันแรกใครอยากได้อ้าวเหี้ยขนมกูแม่งล้างรถภาษาอะไรขนมกูยังอยู่เลย
ไม่น้อง พี่บุญแล้วบุญแล้ว ยังเหมือนเดิมไหม
คุณผู้ชม
แล้วแหละ
อร่อย
เตรียมยายพี่เขาด้วยนะ
1.5 ล้านรบกวนหน่อยซื้อได้ซื้อรีวิวเสร็จแล้วรถยนต์เดี๋ยวไปเลยไปประมูล